มา ยายตึงพาแต่งตัวไป ทำงานต่อจ้ะ ทำงานอีกนะคะ แต่ยายตึงว่า อั่น ถ้าจะคิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่าบ่เห็นหน้ายายตึงแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว ไป ไปกันเถาะ แม่นบ่จ้า แม่นบ่ ขอบคุณหลายๆจ้า หยังติ เหมือนกับทุกครั้งพี่ๆน้องๆว่า เวลาไลฟ์สด ไลฟ์สดเหนื่อยบ่ มันก็เหนื่อยเป็นบางมา ยายตึงพาแต่งตัวไป ทำงานต่อจ้ะ ทำงานอีกนะคะ พี่น้องจ้ะ เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เอาเครื่องตัดหญ้า สตาร์ทเครื่องแล้วก็ใส่เครื่อง ก็ไปได้ละค่ะ <laughs> บ่เป็นหยังตอนนี้คือทำงานก่อน เนี่ย ยายตึงก็จะห่อหน้าก่อน เอา ยายตึงก็ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยวจะทำงานได้แล้ว ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวยายตึงจะมาตอบดอกคอมเมนต์น่ะนะ <laughs> แต่ยายตึงว่า อั่น ถ้าจะคิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่า บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง ยายตึงให้กำลังใจทุกบ้านทุกหลังเด้อ นี่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเราป้องกันไม่ให้ ฝุ่นพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เอาเครื่องตัดหญ้า สตาร์ทเครื่องแล้วก็ใส่เครื่อง ก็ไปได้ละค่ะ ถ้ายายตึงบ่ใส่ถุงเท้าน่ะ รองเท้าจะกัดตีน <laughs> รองเท้าจะกัดเท้ายายตึง ใส่บูทแล้ว เดี๋ยวบูทเพิ่นจะกัดตีน <laughs> เอาง่ายๆเด้อนี่ยายตึง ยายตึงว่าตรงๆนะคะ พูดตรงๆนะคะเนี่ย เนาะ นี่แหละจ้ะ คืออุปกรณ์ที่เราทำเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเขาทุกบ้านทุกหลังเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่แหละ แต่ยายตึงว่า อั่น ถ้าจะ คิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่า ทุกคน เหนื่อยบ่จ้ะ เหนื่อยการทำงานบ่ บ่เป็นหยังจ้ะ บ่เป็นหยัง ยายตึงให้กำลังใจทุกบ้านทุกหลังเด้อ นี่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเราป้องกันไม่ให้ ฝุ่น ยายตึงก็ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยวจะทำงานได้แล้ว ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวยายตึงจะมาตอบดอกคอมเมนต์น่ะนะ <laughs> แต่ยายตึงว่า อั่น ถ้าจะคิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่า ทุกคนเหนื่อยบ่จ้ะเหนื่อยการทำงานบ่ ดีมากๆนะคะพี่น้องจ๋าแม่ติ่งใส่ถุงเท้าจ้ะพี่น้องใส่ถุงเท้ากันนะคะ เพราะว่าถ้าบ่ใส่ถุงเท้าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วเพราะว่า เอาเครื่องตัดหญ้า สตาร์ทเครื่องแล้วก็ใส่เครื่องก็ไปได้ละค่ะใส่บูทแล้วเดี๋ยวบูทเพิ่นจะกัดตีน <laughs> เอาง่ายๆเด้อนี่ยายตึงยายตึงว่าตรงๆนะคะ พูดตรงๆนะคะเนี่ย บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังยายตึงให้กำลังใจทุกบ้านทุกหลังเด้อนี่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ เราป้องกันไม่ให้ ฝุ่นจ้ะเอาออกก่อน เดี๋ยวตาลายเดี๋ยวตาลาย อันนี้ก็คือหมวกที่ยายตึงจะใส่เนาะ หมวกใส่กันฮ้อนจ้ะพี่ ทุกคน เหนื่อยบ่จ้ะเหนื่อยการทำงานบ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วไปไปกันเถาะ เมียนบ่จ้าเมียนบ่ขอบคุณหลายๆจ้า นี่แหละจ้ะคืออุปกรณ์ที่เราทำเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเข้าทุกบ้านทุกหลังเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะนี่แหละแต่ยายตึงว่า ถ้าจะ คิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่าน้อง อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราห้อยกับเครื่องเนาะจ้ะถ้ายายตึงบ่ใส่ถุงเท้านะ รองเท้าจะกัดตีน <laughs> รองเท้าจะกัดเท้ายายตึงแต่ยายตึงว่า ถ้าจะ คิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่าจะเอาออกก่อน เดี๋ยวตาลายเดี๋ยวตาลาย อันนี้ก็คือหมวกที่ยายตึงจะใส่เนาะ หมวกใส่กันฮ้อนจ้ะพี่ฮะ บ่เป็นหยังตอนนี้คือทำงานก่อน เนี่ย ยายตึงก็จะห่อหน้าก่อนเอา ยายตึงก็ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยวจะทำงานได้แล้วช่วงบ่ายๆเดี๋ยวยายตึงจะมาตอบดอกคอมเมนต์น่ะนะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อที่ยายตึงเว้าตรงเกินไป <laughs> มา ยายตึงพาแต่งตัวไปทำงานต่อจ้ะ ทำงานอีกนะคะ ไม่เห็นหน้ายายตึงเลยแม่นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว ไป ไปกันเถาะ แม่นบ่จ้าแม่นบ่ขอบคุณหลายๆจ้า น้อง อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราห้อยกับเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เอาเครื่องตัดหญ้า สตาร์ทเครื่องแล้วก็ใส่เครื่อง ก็ไปได้ละค่ะ ยายตึงก็ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยวจะทำงานได้แล้วช่วงบ่ายๆเดี๋ยวยายตึงจะมาตอบดอกคอมเมนต์น่ะนะ <laughs> แต่ยายตึงว่า ถ้าจะคิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่า บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังยายตึงให้กำลังใจทุกบ้านทุกหลังเด้อนี่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ เราป้องกันไม่ให้ ฝุ่นสิ้นเดือนเน็ตใกล้จะหมดนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละยายตึงเหนื่อย <laughs> เพราะว่า ทุกครั้งทำมา ยายตึงก็ถือว่าโอ้บ่เห็นหน้ายายตึงเลยทีนี้ <laughs> โอ้ <laughs> บางครั้งตาสำหรับยายตึงเหนื่อยตรงไหนฮู้บ่พี่น้องเหนื่อยตรงหมดว่าใกล้จะจ้านี่คือ นั่นแหละพี่น้อง เนี่ยเรียบร้อยแล้วจะเป็นหยังติ เหมือนกับทุกครั้งพี่ๆน้องๆว่า เวลาไลฟ์สด ไลฟ์สดเหนื่อยบ่ มันก็เหนื่อยเป็นบางใส่บูทแล้วเดี๋ยวบูทเพิ่นจะกัดตี <laughs> เอาง่ายๆเด้อนี่ยายตึงยายตึงว่าตรงๆนะคะ พูดตรงๆนะคะเนี่ย จ้ะเอาออกก่อน เดี๋ยวตาลายเดี๋ยวตาลาย <laughs> อันนี้ก็คือหมวกที่ยายตึงจะใส่เนาะ หมวกใส่กันฮ้อนจ้ะพี่ บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยังยายตึงให้กำลังใจทุกบ้านทุกหลังเด้อนี่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ เราป้องกันไม่ให้ ฝุ่นใส่บูทแล้ว เดี๋ยวบูทเพิ่นจะกัดตี <laughs> เอาง่ายๆเด้อนี่ยายตึงยายตึงว่าตรงๆนะคะ พูดตรงๆนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คือทำงาน จะเดี๋ยวใส่ถุงเท้ากันเนาะ ใส่ถุงเท้าก่อนนะคะแต่ยายตึงว่า ถ้าจะ คิดเอาว่าเอาหนักๆก็ไม่หนักนะคะพี่น้อง บ่หนักนะคะ เพราะว่า ทุกคนเหนื่อยบ่จ้ะเหนื่อยการทำงานบ่ ข้างตาสำหรับยายตึงเหนื่อยตรงไหนฮู้บ่พี่น้อง เหนื่อยตรงหมดว่าใกล้จะไม่เห็นหน้ายายตึงเลยแม่นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังจ้าจ้านี่คือ นั่นแหละพี่น้อง เนี่ยเรียบร้อยแล้วจ้ะ บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังยายตึงให้กำลังใจทุกบ้านทุกหลังเด้อนี่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ เราป้องกันไม่ให้ ฝุ่นฮะ บ่เป็นหยังตอนนี้คือทำงานก่อน เนี่ย ยายตึงก็จะห่อหน้าก่อนเอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วไปไปกันเถาะ แม่นบ่จ้าแม่นบ่ขอบคุณหลายๆจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คือทำงาน จะเดี๋ยวใส่ถุงเท้ากันเนาะ ใส่ถุงเท้าก่อนนะคะ ถ้ายายตึงบ่ใส่ถุงเท้านะ รองเท้าจะกัดตีน <laughs> รองเท้าจะกัดเท้ายายตึง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วไปไปกันเถาะ แม่นบ่จ้าแม่นบ่ขอบคุณหลายๆจ้าใส่บูทแล้วเดี๋ยวบูทเพิ่นจะกัดตีน <laughs> เอาง่ายๆเด้อนี่